ดูวิธีการทำไข่กระทะของ กาแฟ กาแฟรสเจ้าแรกของเชียงรายนะครับ ก็เรียกก็คนเชียงรายเขาเรียกว่ากาแฟรสเหลืองนะครับ ที่นี่ก็มีไข่กระทะขายด้วย และนี่ก็คือเชฟที่ทำไข่กระทะนะครับ
แล้ว
โอ้โหครับใส่ลงไปครับ
โอเคแล้วประชุมที่ไหนโรงเรียนเหรอ เออได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเพราะว่าเอ้ยทำให้ดีนะก็ลองผู้ว่าผู้ว่าโอเคหมดอ่ะผู้ว่าก็รู้จักกัน เออ เยอะ
ทีละสามกระทะเลยครับ
โอเคเดี๋ยวถ้าไงก็มารอใกล้ๆเดี๋ยวจะขับรถไปติดตรงแม่ปาวแล้วเดี๋ยวโทรบอกว่าเดี๋ยวก็ไป ถ้าไปติดก็พยายามไปให้ถึงบ้าน เออว่า เออไม่ฝากไม่ได้ต่อไม่ฝากก็ดีนะเนาะ โอเคโอเค
เรียบร้อยครับ กาแฟ รสเหลืองครับ อยู่ ข้างโรงแรมสุขนิรันดร์นะครับแถวๆหอนาฬิกาเชียงรายครับ มาอุดหนุนกันครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ เนี่ยของแท้ต้องโผล่หน้ามาจบนิดนึงครับ